มาแล้วค่ะน้องๆหวยหุ้นของเราพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ นานะพี่ทำให้แล้วเนี่ย ของตอนเช้านะ เมื่อเช้าเข้าแต่วิ่งรูดใช่ไหมคะน้องๆเจาะก็มีมั่งอะเนาะแต่ไม่ทุกอันใช่ไหม เออแต่ไต้หวันเกาหลีนะปกติพี่จะทำไม่เข้านะเมื่อเช้าเข้าหมดทุกทุกทุกอันเลยนะทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีเนาะ แปลกไหม เออสุดยอดเลยชอบเลย ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเข้าเนาะ โอ้ยเมื่อเช้านี้สองสามตัวแตกนะเกาหลีนะที่เข้าช้าๆนะที่เข้าเปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่นะ ไม่เปลี่ยนก็เข้าค่ะน้องๆสามเด้งแต่ว่าเปลี่ยนนี่ยิ่งแตกสามตัวเลยค่ะแตกสามตัวเลย เนาะโอ้ยดีใจดีใจดีใจกับน้องๆด้วย ตายตายตายพี่ไม่นึกไม่ฝัน นะ ไต้หวันก็เข้า เข้าสองตัวนะ อะไรนะหนึ่งเจ็ดอะไรนี่แหละพี่ก็จำไม่ได้หรอกจำไม่ได้หรอกทำไหมเนี่ย เมื่อเช้านี่ค่ะ จีนไปเข้านี้ สามตัวแตกเลยนะ สามตัวแตกเลยนะ โอ้น่าเสียดายนะคะน้องๆโอ้เสียดายสุดๆเลยเนี่ยถ้าใคร ไอเนี่ยพี่ไม่รู้นะพรุ่งนี้อีกว่าจะเป็นเหมือนเดิมไหม ถ้าใครอยากจะเล่นอันนี้ไปไปไปเล่นของนี้ก็ก็แล้วแต่นะคะน้องๆเพราะน้องๆรู้ทางละว่าเข้ามายังไงแต่พี่ก็ทำสูตรเดิมของพี่นะแล้วทำไมทุกครั้งเลยนะ นี่นะเอ้ยจีนนะจะไปเข้านี้ ทุกครั้งเลย อืมนะ ถ้าพี่จะเปลี่ยนก็เสียดายอีกกลัวมันเข้าแล้วหืม มันจะแย่ถ้าพี่เปลี่ยนที่เปลี่ยนก่อนแล้วไม่ไม่บอกนี่ก็โอเคนะแต่นี่พี่พี่ไม่ได้เปลี่ยนโอ้เสียดายเนาะลืมเนาะ ถ้าเปลี่ยนอันนี้มาไว้นี่แล้วอันนี้มาไว้นี่ก็คงจะดีเนาะพี่กลัวมันไอ้นี่เออไม่เป็นไรพรุ่งนี้แตกพรุ่งนี้แตก หรือไม่ก็เล่นชุดรวมเลยค่ะน้องๆค่ะชุดรวมของเรานะนี่ไง ที่ว่านี่ไง โหนี่นี่เด่นนี่ นี่ถ้าเกิดเราไอ้เนี่ยนะ ฟันเจ็ดนะชุดรวมนะ ชุดรวมนะ เออฮานอยชุดรวมของเราในเด่นนะคะนับแล้วแล้วนี่เจ็ดเด่นกว่าเพื่อนเลยกระสองเห็นไหม ถ้าเราเอาไปเล่นอะไรนะ ดาววีนะก็เข้าเนาะเข้าสองเก้าด้วยเห็นไหม เห็นไหมเออนี่นี่นี่ตัวเดียวกันนะ แต่พี่ก็จับอันนี้อันนี้ไม่ไม่อันนี้เด่นน้อยกว่าเพื่อนนะแต่พี่ชอบไงความพี่ชอบพี่ก็เลยจับยัดลองดู โหนี่เข้าดีกว่าเนาะ ปัตติโท เข้าทั้งบนทั้งล่างของไอ้นั่นเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม พี่เพิ่งดูเนี่ยเนี่ยพอมาดูไปดูมาจำไม่ได้ว่าตัวเองให้อะไรไป เนี่ย ชุดรวมค่ะฮานอยชุดรวมของเราพรุ่งนี้นี่ไง ที่เข้าวันนี้เนี่ย ทั้งไอ้ตัวเด่นนี่สองตัวนี่สองกับเจ็ดเนี่ย แต่เวลาไปทำดาวของเรามันไม่มันไม่เด่นไงก็เด่นเจ็ดนะเจ็ดนะเด่นไม่งั้นพี่ไม่ไว้ข้างหลังแน่ เด่นนะเจ็ดอยู่แล้ว ดาววีของเราวันนี้ดีนะที่เข้า เนี่ยไม่งั้นก็สามเด้งเหมือนกันนะคะน้องๆนะถ้านี่หนึ่ง หนึ่งสองสามอุ้ยสี่นะถ้าเราลงนี่เนาะสี่เด้งเนาะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่นั้น แค่นั้นพออุ้ยสามเด้งเหมือนเดิมแหม คุยไปคุยมาเนาะโมอีกละสามเด้งเหมือนเดิมดีแล้วล่ะที่เราเอานั่นแหละดีละ ได้สามเด้งโดยไม่ต้องคิดข้างบนแต่มันตื่นเต้นก่อนข้างล่างมันออกไงมันก็ทำให้เราตื่นเต้นมันตายจะบ้าตาย พี่จะเยี่ยวราดเขาให้สิ โห เล่นบาทหนึ่งสองบาทยังก็เล่นเป็นพันสองพัน จะบ้าตายเนาะเราไม่ต้องเล่นเยอะค่ะน้องๆเพราะหวยมันมีทุกวันทุกไอ้นี่มันทำให้เราสนุกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นเล่นๆไปงั้นน่ะ เออดีไม่ดีหัวใจวายอีกตายถ้าเล่นเยอะนี่หัวใจวายตายแน่ๆเลยแค่นี้พี่ก็อั้น นี่ละ จนจุกจนเจ็บท้องอะนะ เวลามันลุ้นนะเวลาเราลุ้นเนาะ เออพรุ่งนี้เอานี้เรานะ ตอนเช้านะ ช่วงเอไอพวก ไอ้นั่นอะอะไรนะ พวกลาวทีวีอะไรนะให้น้องๆเล่นเอาหวยชุดไปเล่นกันแล้วกันนะ พี่คิดว่าถ้าเจาะท้ายนั่นก็ต้องเข้าอ่ะแล้วแต่ใครจะชอบวิ่งรูดนะนะ พี่คิดว่าต้องเข้าอ่ะสักตัวสองตัวนะ ถ้าไหลนะก็ตามนี้เลยอ่ะ อ่าทุกไอ้นั่นนะพี่ให้สองเจ็ดไปเลยนะ อะไรนะ อันนี้ฮานอยบัตรรวมของเรานะเป็นเป็นเป็นหุ้นชุดรวมด้วยนะทุกทุกหุ้นทุกหวยเลยนะ แล้วแต่น้องๆจะชอบนะเนี่ย จะเอาชุดรวมนี้ไปเล่นก็ได้นะเด่นสองเจ็ดนะคะน้องๆ หรือว่าศูนย์สองแล้วว่าศูนย์เนี่ยเด่นทั้งสามตัวเลยแต่เจ็ดนี้เด่นกว่าเพื่อน วันนี้นะคะเจ็ดเด่นกว่าเพื่อน ชอบสามอยู่นะชอบสามเขามีสามอยู่ แต่สามมาน้อยแต้มเดียวก็เลยพี่ก็เลยตัดทิ้งเลย สามนี่ก็ชอบมากเลยนะเขาไม่เข้าสองวันแล้วไปเข้าแต่เฉพาะกิจเนาะ แล้ววันนี้ก็ไปเข้าอยู่ข้างหน้า โอ้ยนี่พี่ยัง นึกถึงนี่เลย นึกถึงสามเลยแต่นี่มันเลขตัวเดียวของวันนี้เลยนะของวันนี้เลยทุกหมดทุกทุกตัวเลยทำไมวันนี้ทำไม่ได้อย่างนี้เนาะแต่เราก็เข้านะ ห้าเจ็ดเนาะเออเรามีห้าด้วยห้าเจ็ด แล้วก็หกศูนย์เนาะ เข้าสองสองนอยอยู่นะวันนี้เนาะ แต่ว่าวิ่งรูดเราก็ พี่ก็ให้เข้านะ ก็ให้เข้าทุกไอ้นั่นแหละแต่ไม่ไม่มาสองตัวเนาะ แต่ตัวเด่นของเรามาหมดแหละแต่เพียงแต่ให้ไม่ไม่นั่นไงมาหมดทุกตัวเลยนะวันนี้นะ ศูนย์สามห้า เจ็ด อะไรนะหกเจ็ดไหม เออศูนย์สามห้าหกเจ็ดมาหมดเลยวันเนี้ยของเราเนาะ โอ้ยจะบ้าตายเพียงแต่ เวลาพี่บอกแล้วมันมันวิ่งรูดนี้มันจะยากหน่อยเนาะ เราก็คำนวณยากอยู่จะให้ฟันตัวเดียวอ่ะ มันก็เข้ายากเหมือนกันนะคะน้องๆค่ะ เนี่ยเราอันนี้เลยชุดรวมหวยหุ้นนะถ้าเราไม่มีอะไรเล่นนะเราเล่นนี้เลย จะวิ่งจะรูดศูนย์ หรือสองหรือเจ็ดเนี่ยก็ได้แต่ฟันเจ็ดนะเด่นของพี่มาเจ็ดนะพรุ่งนี้นะ ตัวเดิมอ่ะ เออดีนะชอบหกนะชอบหกทุกวันนั่นแหละก็มาทุกวันน่ะ แต่พี่ก็กลัวนะบางวันถ้าไม่เข้านะ วันนี้แปดก็สูสีนะแปดก็สูสีนะแปดกับสามสูสีนะที่พี่ตัดออกนะหลายตัวนะ เท่ากันนะวันนี้นะ ตัดออกหลายตัวเหมือนกัน มีสามมีแปดแล้วมีอะไรอีก สามกับแปดเนาะสองตัว ที่พี่ตัดออกเพราะว่าแต้มมันเท่ากันไงชนกัน เนี่ยสองว่าจะตัดออกโอ้ยแต่ก็มาเด่นซะงั้นก็เลยตัดไม่ลงกลัวเข้ามา ถ้ารอบแรกไม่มาก็คือสองพี่คิดว่าก็แย่อยู่นะ นะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เฉพาะกิจแล้วก็ไปสองเจ็ดแล้วกันเนาะเฉพาะกิจเนาะของเราเนาะ มาต่อมาก็ศูนย์เจ็ดกันแล้วกันนะรอบรอบพิเศษถ้าพี่ถ้าพี่ไม่ลืมนะ นะแต่ฟันเจ็ดนะ รอบเฉพาะกิจสองเจ็ดนะคะน้องๆ พิเศษศูนย์เจ็ดนะคะ เนาะพี่คิดว่ายังไงศูนย์ก็ต้องมาพรุ่งนี้นะ มาเป็นตัวเด่นเลยพรุ่งนี้คิดว่านะ ประมาณนี้ค่ะ เอ๊ะเมื่อเช้ามีหามไหม มีเลขหามไหมพี่จำไม่ได้แต่ที่แน่ๆไม่เบิ้ลเนาะพรุ่งนี้มาแน่ๆเบิ้ลมาแน่ๆเลย จะถามหาเขาเลยมาแน่ๆพรุ่งนี้เบิ้ลเนาะ แล้วก็หามไม่มาเบิ้ลก็มาหามอ่ะ ถ้าใครจะเล่นสามตัวก็ถ้าตัวไหนเด่นก็หามหามไว้ก็ดีนะ เลขหามมาแน่ๆพรุ่งนี้นะ ชัวร์ เนี่ยไม่แน่หามของพี่เนี่ยเนี่ย เล่นไปศูนย์สองสองศูนย์เจ็ดเจ็ดเนี่ยไม่แน่นะสองเจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ยเออกลับไปกลับมานี่สามตัวนี่ พิเศษนะรอบแรกนะรอบพิเศษนะเฉพาะกิจไม่รู้นะแต่พี่ให้เด่นไปสองเจ็ดเพราะว่าส่วนมากเฉพาะกิจน่าจะเข้าดีอยู่แล้วล่ะ นะ พัฒนานะคะอย่าลืม รอบสุดท้าย นอยพัฒนาหรือนอยสามัคคี ที่สุดท้ายพร้อมกับ อ่า วี ไอ พี นะ เข้าทุกวันเชื่อไหมน้องๆวันนี้ก็เข้านะคะ จำได้ไหมวันนี้เข้าอะไรอะ สองเจ็ดป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าสองเจ็ดไม่ใช่ของพี่เนาะ เข้าอ่ะเข้าอ่ะจำได้ว่าเข้าห้าเจ็ดหรือเปล่า โอ้ ลืมไปแล้วแต่รู้ว่าเข้านะบอกแล้วว่าเข้าทุกวัน เนี่ยถ้าใครเล่นรอบสุดท้ายอย่างเดียวนี่รวยเลยรวยเลยรอเล่นรอเล่นรอบเอสุดท้ายเลยอะสามขีดหรือพัฒนาพี่ก็จำไม่ได้นะสมองไปละ นะ พร้อมกับ วี ไอ พี น่ะ เข้าทุกวันนะเข้าค่ะน้องเข้าทุกวันเลย เหมือนเมื่อก่อนนี่เฉพาะกิจของพี่ก็เข้าทุกวันนะ แต่ดีนี้ก็เข้ามั่งเข้ามั่งไม่เข้ามั่งเนาะ สามตัวนี่ลืมไปเลยสามตัว <laughs> นานละเป็นอาทิตย์ละมั้ง เป็นอาทิตย์ละมั้งนี่ไม่เข้าสามตัว ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะแต่อย่าลืมนะ ชุดรวมของเรานะหวยหุ้นนะ ไอ้พวกลาวอะไรเนี่ยแต่ลาวลาวสตาร์ลาวสตาร์พี่ลืมไม่ได้พี่ทำเองลาวสตาร์นะ ตามนี้นะ ก็แล้วแต่น้องๆน่าจะชอบชุดรวมก็ ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าจะเข้าทุกวันนี่แหละวิ่งรูด นะ วิ่งรูดอะ ไม่เข้าสองตัวก็เข้าตัวหนึ่งอะ แต่วันนี้เข้าทั้งเจาะทั้งทั้งรูดเนาะ เนาะหนึ่งเจ็ดนะคะน้องๆ อ่าพรุ่งนี้ขอให้เรารวยๆปังๆไปด้วยกันนะ เนี่ยเริ่มตั้งแต่นิเคอีเลย หุ้นไม่ต้องห่วงหรอกมีสอนมีศูนย์ทุกวันนั่นแหละถึงไม่มีก็จะทำให้มี เพราะว่ายังไงถ้าศูนย์มันมาเยอะยังไงมันก็ต้องมีศูนย์เนาะ ไอ้พวกหุ้นเนี่ยหวยหุ้นน่ะ มันเป็นเลขไตหรือเลขศูนย์น่ะ ยังไงมันก็ต้องมี ถึงจะไม่มีเราก็ไม่ผิด เพราะว่าเลขมันจะคล้ายๆกัน นะดูดิพี่ทำมีศูนย์หมดเลย <laughs> มีมีตัวเดียวตัวนี้ที่ไม่มี คอยดูนะศูนย์ว่าจะมาไหมจะมาหมดทุกตัวไหม เออเมื่อเช้าเห็นไหม อะไรนะมามาบ่อยกว่าเพื่อนเลย เออนั่นแหละ เลขห้าเก้าไหมห้าอะไรนะ ไม่ใช่เนาะสี่สองหกประมาณนี้เนาะ เลขหุ้นจะมาอย่างนี้นะ หนึ่งสองสี่หกนะคะน้องๆเอาไหม เอาไหม หนึ่งสองสี่หกเอาไปเล่นไหม เข้าทุกวันไม่ต้องห่วงเข้าทุกวันทุกวันจริงๆ พี่สังเกตมานะ <laughs> พี่จะทำง่ายๆนะถ้าพี่อยากเล่นนะ ทำง่ายไปเลย หนึ่งสองสี่หกอ่ะ เออ เด่นสองสี่หนึ่งสี่หนึ่งหกอะไรก็ว่าไปนะ หนึ่งสองสี่หกน้องๆจำไว้นะคะถ้าจะเล่นนะพี่คิดว่ามาอันนี้แค่คำพูดนะ อันนี้ก็มีอยู่แล้วนี่หนึ่งสองมีศูนย์ด้วยเนี่ยเออนี่ไงเห็นไหม พี่ทำเห็นไหมมันจะมาอย่างนี้เลย แต่ชุดรวมนี้พี่พี่เอาหวยนั่นนะ แต่ให้พี่ลงให้ไหมชุดรวมหวยหุ้นเนาะ แต่พี่ก็รวมแล้วเอาไหม เอาใหม่ไหมอันนี้เด่นของไอ้นี่ เป็นชุดชุดของไอ้นั่นนะฮานอยมัดรวมนะ แต่พี่รวมเป็นหวยหุ้น แต่พี่ชอบนะบอกตรงนะหวยหุ้นนะ เขียนให้ดีกว่า เขียนไว้เลย ใครไม่เล่นไม่เป็นไรนะคะพี่แค่ลงไว้ให้ไว้ไว้ให้ดูนะคะว่าจะจริงไหม ว่าเลขชุดนี้น่ะมาทุกวันมาทุกวัน ไม่ต้องห่วงวันนี้ก็มาเยอะนะสี่หกนะสองสี่หกนะ พี่บอกไว้ก่อนหวยหุ้นน่ะ หุ้นทุกอย่างอ่ะ อ่ะพี่เขียนตรงนี้ก็แล้วกันนะหุ้นชุดรวม ให้น้องๆไปเจาะไปวิ่งไปรูดเอาเองเนาะ แต่นั่นพี่ก็เขียนไว้แล้วนี่จะจะจะนี่ก็ได้นี่เอาใหม่นะเนี่ย โอ้ยปากกา จะบ้าตายพี่เอานี้มาทำทำไมนี่มันเก่าแล้ว อืมบอกมันไปไหนนะ เอาใหม่เอาใหม่ค่ะน้องๆเอาเด่นๆหน่อยสีแดงเลยเนาะ เนาะ เอาเด่นๆให้หน่อย อ่ะ หุ้นชุดรวมของเรานะพี่จะเขียนให้เลยนะ โอ้ยตายมองไม่ค่อยออกเนาะสีแดงเนาะ หุ้นชุดรวมเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า นะคะ <laughs> ชุดรวมค่ะชุดรวมหุ้นชุดรวมของเรานะโอ้สีแดงแป๊ดเลย เอาให้เจ็บๆไปเลย เด่นของเรานะ เอาอะไรดีโอ้ตายหมึกลงไปแล้วอ่ะเอาหนึ่งดีก่อนเนาะ มันได้ลงอย่างนี้หนึ่ง สี่สองเนาะ หนึ่งสี่สองเนาะ หนึ่งสี่สอง ศูนย์หนึ่ง สองสี่หกอ่าเนี่ยที่มีละชุดวินชุดวิน วิน ศูนย์หนึ่งสอง สี่หกนี่ค่ะน้องๆ ประมาณนี้นะคะนี่แหละ คือตัวเด่นของเราแหละเอาพี่เขียนให้อันนี้ก็ได้สักสิบชุดนะ ศูนย์หนึ่งแต่สามตัวน้องๆไปจับเองนะ อ่ะศูนย์สอง ศูนย์สี่ จริงนะนี่พี่ไม่ได้พูดเล่นนะ ศูนย์หกพี่ยังชอบเลย หนึ่งสองอ้าวไม่พอ หนึ่งสองแล้วก็ หนึ่งสี่ เอาลงตรงนี้เนาะไม่น่าเกลียดนะคะน้องๆหนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งหกแล้วก็สองสองสี่ สองหก สี่หก นี่ค่ะตามนี้ค่ะน้องๆนะ ทุกวันทุกวันมาทุกวันไม่ต้องห่วง วันนี้ก็หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่สี่หกอยู่นั่นน่ะ หวยหุ้นของเราอะไม่ว่าหวยหุ้นไม่ว่าลาวอะไรก็ตามนะ เนี่ย นี่ถ้าถ้าถ้าเป็นพวกลาวฮานอยอะไรเนี้ยลาวอะไรนั่นอะ อ่ะ เราเล่นชุดนี้ก็ได้นะนะคะน้องๆ แต่หวยหุ้นเราเล่นชุดนี้ดีกว่า นะ ถ้าไม่เล่นอย่างที่พี่ลงให้ลงให้มันก็เหมือนกันนะคะน้องๆมันก็มีเนี่ยเห็นไหม มีสามมีห้ามีมีตัดมาตัดแค่นั้นเอง แต่เล่นอย่างนี้ก็ดีพี่ว่าแต่ว่าชุดรวมอะ ต้องชุดนี้ค่ะต้องชุดนี้ ทุกวันทุกวัน จริง อ่าถ้าอย่างถ้าอย่างเกาหลีไต้หวันเนี่ยเออก็เล่นตามนี้แล้วกันนะ เกาหลีไต้หวันนะ เพราะว่าเขาทำยากนะเขาจะไม่เหมือนนี่หรอก ใครอยากเล่นชุดรวมก็ก็แล้วแต่นะ ถ้าน้องๆก็ลองนี่ถ้าเข้าอันไหนก็เอานั่นแล้วกันนะคะถ้าไหลนะเนี่ยถ้าไหลชุดนี้ก็ไปชุดนี้นะ ถ้าไหลอันเนี้ยก็ไปนี้เลย นะคะน้องๆค่ะ เนี่ย อันนี้กับอันนี้มันจะเหมือนกันเลยนะเนี่ยเนี่ยชุดที่พี่ทำเนี่ยนะเพราะหวยหุ้นมันชอบมาอย่างนี้จริงๆน้องน้องๆค่ะเก้านี่จะมาน้อยเก้ามีนะไม่ใช่น้อยหรอกเก้าเยอะกว่าแปดกว่าเจ็ดอะไรอีกนะเก้าอะเยอะกว่าแปดกว่าเจ็ดอีก เพราะมันเป็นหลักติดกับศูนย์กับหนึ่ง เป็นเลขพี่เลขน้อง นะคะน้องๆค่ะ เป็นเลขพี่เลขน้องนะเฉพาะหุ้นนะ แต่ก็น้อย มามาไม่เท่ากันนี่หรอก มาไม่เท่าชุดนี้หรอก จริงค่ะสังเกต สังเกตดูนะขอให้เล่นแบบให้ให้มีสตินะคะน้องๆค่ะ ดูเราดูเป็นแนวทางนะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวก็เครียดเดี๋ยวก็เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนเหมือนพี่อีกแต่พี่ไม่เยี่ยวแตกเยี่ยวแตนเราก็พูดไปนะเนาะ ความไอ้ที่เราลุ้นเนาะมันก็สนุกอะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันพรุ่งนี้พูดมากก็มากความเนาะ ยาวยาว ขอบคุณค่ะที่ติดตาม